และแล้วผลการประกวดแข่งขันอ่านทำนองเสนาะบทอาขยานในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ของพี่จ๊ะจ๋าก็ออกมาแล้วนะคะ ที่ไปแข่งที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
Sky so blue,
นี่พี่จ๊ะจ๋าก็ได้ที่สี่ค่ะ
singing, trees sway
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของพี่จ๊ะจ๋านะคะ ในการไปประกวดครั้งแรกเลย ซึ่งพี่จ๊ะจ๋าก็มีความกล้าหาญไม่กลัวเวทีไม่ตื่นนะคะ ก็แม่ก็ดีใจด้วยที่พี่จ๊ะจ๋ากล้าแสดงออกนะคะ นี่แล้วก็มีเหล่าเพื่อนๆนะคะ แล้วก็คุณครูได้รับรางวัลด้วยนะคะ ยินดีกับเด็กๆทุกคนนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกในทางที่ดีที่ถูกต้องนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องจ๊ะจ๋าเจ้าขา Lovely กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Today's a gift. What a surprise.